นะคะ Harvard alum พี่หนูดีมาเรียบร้อยแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คือเราไม่ได้จะมาอวดสรรพคุณอะไร แต่ดิฉันเห็นว่าข่าวเนี้ย
โอ้สวัสดี
มันมีมาสักระยะหนึ่ง และก็อยากจะชี้แจงว่าคนไทยเองที่เขาอยากจะส่งลูกไปเรียนต่างประเทศแน่นอนคุณหนูดี มหาวิทยาลัยหรือว่าโรงเรียน high school อะไรต่างๆ มันถือเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของอเมริกาเนาะปฏิเสธไม่ได้ เพราะว่า หนึ่งคุณไม่ใช่คนอเมริกัน พี่หนูดีไป พี่หนูดีเป็นคนไทยเนาะแต่ว่าคุณพ่อเป็นอเมริกันก็คือได้สองสัญชาติ แต่ถ้าเกิดเป็นไทยแท้ๆพาสปอร์ตไทยไปเรียน ไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยอะไรก็ตามเนี่ย คุณต้องจ่ายค่าหน่วยกิตแพงกว่าคนอเมริกัน นี่คือสิ่งที่อเมริกาได้รายได้เพิ่มเติมจากนักเรียนต่างชาติ แล้วทีนี้เรามาดูว่า เอ๊ะทำไมโดนัลด์ทรัมป์เขาพุ่งเป้าไป เขามองว่านักศึกษาต่างชาติของมหาวิทยาลัยถูกปลูกฝังบ่มเพาะความคิดซ้ายจัดทำให้เกิดการต่อต้านชาวยิวเนี่ยล่าสุดมีเหตุการณ์ไอ้ใช้ไฟพ่นใส่ผู้คน
อืม Free Palestine
นั่นแหละ เขาก็เลยมองว่าส่วนหนึ่งก็มาจากนักศึกษา ฉะนั้นตัดไฟแต่ต้นลม ตัดงบในการวิจัยให้กับมหาวิทยาลัยดังๆ โคลัมเบียเอ้ยก็โดนไปแล้วฮาร์วาร์ดก็ยังโดน แล้วล่าสุดมีการบอกว่าจะไม่ให้รับนักศึกษาต่างชาติ แม้กระทั่งสั่งไปที่สถานทูตทั่วโลกว่าให้ระงับการพิจารณาออกวีซ่านักเรียนพี่หนูดี
อืม วีซ่า
ทีนี้เราจะมาคุยกันว่า เฮ้ย ต้องดูนะ เพราะว่าการที่นักเรียนได้รับการคัดเลือกไป เท่ากับนักเรียนคนนั้นเป็นคนคุณภาพ เป็นนักเรียนหัวกะทิ แล้วพอไปเรียนจบปุ๊บ อาจจะมีสิทธิ์ได้อยู่ต่อทำวิจัย แล้วงานวิจัยนั้นอาจจะต่อยอดเกี่ยวกับเรื่องของยา นวัตกรรมใหม่ๆ เทคโนโลยี วันนี้แหละให้พี่หนูดีมาคุยในฐานะที่เป็นศิษย์เก่าของ Harvard หน่อยว่าการที่ทำอย่างนี้ ลงดาบกับนักศึกษาต่างชาติโดยที่เขาอาจจะเป็นส่วนน้อยมากๆ ถ้าเทียบกับเรื่องของปัญหาความรุนแรงที่เกิดขึ้นในอเมริกา
คือสำหรับหนูดีจากประสบการณ์ตรงตอนเรียนที่มหาวิทยาลัย Harvard เนี่ยนักศึกษาตัวเขาเรียกว่าตัวdemographic ของนักศึกษานะคะคือเป็นคนอะไรอายุเท่าไหร่เพศไหน
ค่ะ อืม
ชนชาติอะไร background ชีวิตคืออะไรเนี่ยอันเนี้ยคือหนึ่งใน experience ของ Harvard เลยนะเพราะว่าอย่างวันตอนวันปฐมนิเทศเนาะอาจารย์เนี่ยพูดเลยคือเอาพวกเรามานั่งด้วยกันในห้องใหญ่ด้วยกันแล้วก็จะพูดว่าอ่ะ
ค่ะ
ทุกคนมองไปทางซ้ายมีเพื่อนนะมองไปทางขวาคือเป็นคนไม่รู้จักคือคนใหม่ที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเขาบอกอ่ะมองซ้ายมองขวามองตากันเสร็จแล้วเขาก็พูดว่าเนี่ยคือของขวัญอาจารย์อ่ะตั้งใจเลือกแต่ละคนคือแบบ
อืม
handpick มาให้อะไรประมาณเนี้ย
อืม
ให้แบบเรียนรู้จักกันละกันนะเพราะว่าที่เนี่ย experience มันไม่ใช่แค่การมารับข้อมูลไงรับข้อมูลเรียนที่ไหนก็ได้แต่ประสบการณ์ที่เราจะต้องเข้าไปอยู่ตรงนั้นแบบ immerse ตัวเองเข้าไปสามมิติ interact กับทุกคนอันเนี้ยคือของจริงที่เราเท่านั้นที่สัมผัสได้แล้วต้องบอกเลยบอกว่าอาทิตย์แรกอ่ะ
อืม
เราก็ไปนั่ง ไล่ถามทำความรู้จักกันเธอมาจากที่ไหนนู่นนี่นี่นั่นแล้วจำได้ว่าที่ department หนูดีมันจะมี map ใหญ่ๆอันหนึ่งแผนที่โลกอะนะคะแล้วก็จะมีหมุดปักเหมือนมันอยู่บนกระดานนะคะแบบเหมือนไมค์คอร์อะเราจะไปหยิบหมุดมาอ่ะเธอมาจากตรงไหนแล้วก็จะหยิบหมุดปักปัก
ค่ะ อืม
โหปักแบบกระจายทั่วโลกอะแล้วเราก็รู้สึกแบบ
ค่ะ
เออมันจะมีที่ไหนในโลกนะ
ค่ะ
ที่เราอะแค่เข้าไปอยู่ตรงนั้นแล้วเราได้รู้จักคนเก่งจากทั่วโลกนะ
อืม
เออเราก็รู้สึกว่าอันเนี้ยมันคือของขวัญของชีวิต
อืม
ทีเนี้ยถามว่าเด็กอเมริกันที่เข้ามาใน Harvard ฉลาดไหมฉลาด
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าไม่หลากหลายเพราะประสบการณ์ในอเมริกามันไม่หลากหลาย
ค่ะ อืม
ต่อให้คนคนนั้นเป็นคนอเมริกันที่ออกไปแบบคนอเมริกันที่อยู่ในคลาสหนูเดียก็มา
ค่ะ
volunteer แบบช่วยขุดน้ำบาดาลให้ที่แบบภาคเหนือของไทยจังหวัดเชียงรายน่านปายอะไรเขาก็มากัน
อืม ค่ะ
แต่ว่าเขามาในฐานะมาช่วยไงไม่ได้มาในฐานะคนที่โตในสังคมนั้นอันนั้นอันหนึ่งอีกอย่างหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
superpower ของอเมริกาก็คือ H1B visa เนาะก็คือวีซ่าที่ออกให้คนเก่งจากทั่วโลกยกตัวอย่างนิดนึงคุณแม่พี่โพเป็นคุณหมอ
อืม ค่ะ ค่ะ
เป็นคุณหมอเด็กเนาะ
อืม
ท่านก็ได้ไปอยู่อเมริกานะไปเหมือนไป train นะคะก็ได้
อืม
H1B visa นะคือแบบดีแบบโอ้คุณแม่ได้
อืม
Genius Visa คุณแม่เก่งมากก็ถามคุณแม่คุณแม่ทำไงคุณแม่บอกเนี่ยคุณแม่ไป
ค่ะ
train อย่างนี้อย่างนี้ก็ได้
อืม
เพราะฉะนั้นในอเมริกาเนี่ยอย่างถ้าใครไป search ชื่อนักฟิสิกส์ที่ชอบมากเป็นคนญี่ปุ่นแต่อยู่อเมริกานะคะ
ค่ะ
ชื่อมิชิโอะคาคุนามสกุล KAKU มิชิโอะคาคุเขาก็พูดเลยว่าเนี่ยอเมริกานะ
อืม
superpower ของเธอนะคือ H1B visa เนี่ยแหละจะได้หัวกะทิจากทั่วโลกหรือแม้กระทั่งมหาวิทยาลัยเอง
อืม
Harvard เขาทุนไอตัว endowment fund ใหญ่เยอะมากนะคะแบบเป็นกองทุนมหาศาลมากๆก็ใช้วิธีการซื้อตัวค่ะแต่ซื้อไม่ใช่ว่าเอาเงินไปฟาดหัวอย่างสมมติเป็นนักวิจัยเป็นคนไทยอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วรัฐบาลไทยไม่ให้ทุนทำวิจัยไวรัสตัวนี้ที่แบบมันอาจจะช่วยชีวิตคนได้เป็นแบบร้อยล้านพันล้านคนอย่างเงี้ย
ค่ะ
Harvard บอกว่ามาสิฉันให้ทุนวิจัยให้จนจบเลยจน
อืม
publish ออกมาเลยแล้วถ้าจะเป็นต่อเป็นยาขอ
อืม
patent อะไรก็เดี๋ยวจัดการให้หมด
ค่ะ
มันเป็นอย่างนี้ไงคือนักวิจัยคนเก่งๆอ่ะเขาไม่ได้ไปอยู่ตรง Harvard เพราะว่าโอ้ยได้ตังค์เอามาซื้อบ้านซื้อรถออกรถซุปเปอร์คาร์ไม่ใช่
อืม
มันมีงานวิจัยที่มันมีความหมายกับเขาแล้วกับโลกแล้วเขาแบบเขาอยากทำมันให้สำเร็จอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นนี่มองว่าการตัดทุนหรือการไม่ให้เด็กต่างชาติหรือคนต่างชาติเข้าไปนี่คือแบบเหมือนเอาปืนยิงเท้าตัวเองอ่ะเป็นอะไรที่มันสำหรับอเมริกาเนาะแต่ฮาร์วาร์ดเขาก็สู้แหละเขาก็น่าจะสู้ถึงที่สุดแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าอำนาจประธานาธิบดีก็ไม่ใช่น้อยอยู่เนาะ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
อันนี้คือในมุมหนูดีนะคะ
ค่ะ
อืม
ทีนี้อย่างที่เราได้เห็นในข่าวกันเนี่ยคือส่วนมากเปอร์เซ็นต์ใหญ่ๆเลยสองชาติที่เข้าไปเรียนหลักๆก็จะมีอินเดียรองลงมาก็คือจีนซึ่งแน่นอนว่าสองประเทศนี้ตัวประเทศเขากำลังพัฒนาอย่างก้าวกระโดดต่อเนื่องแล้วพอมาเจอเหตุการณ์เนี้ย เราคิดว่าเขาตัดสินใจผิดหมายถึงทรัมป์นะ เพราะว่าแทนที่สมองมันสมองคิดดีๆเก่งๆเนี่ยเขาจะได้อยู่ทำวิจัยเพื่อต่อยอดในประเทศของคุณอย่างเนี้ยหวานเลยจีนดึงกลับอินเดียดึงกลับมาเรียนกับของเราหรือมาพัฒนาประเทศของเราทีนี้สตาร์ทอัพหรืออะไรต่างๆที่จะเกิดขึ้นด้วยเทคโนโลยีที่ อเมริกาอาจจะมีอยู่แล้วแล้วไปเปิดเป็นบริษัทอะไรเงี้ยคือมันหมดโอกาสแล้วนะเหมือนเป็นการตัดอนาคต เบา
คือตัวหนูดีคือหนูดีต้องบอกว่าหนูดีอะอยู่อเมริกาอยู่ในฐานะคนอเมริกันนอนดีมีสัญชาติอเมริกันก็คืออยู่แบบคนอเมริกันคนหนึ่งเข้าออกประเทศก็คือเป็นพาสปอร์ตอเมริกันก็คือ
ๆอืม ค่ะ
เราเพราะฉะนั้นเรามองอเมริกาเนี่ยเราไม่ได้มองเป็นประเทศที่สวยหรูอะไรเหมือนกับเรามองเมืองไทยอะเรารักของเราใช่แต่ว่าในความรักประเทศทั้งไทยทั้งอเมริกาเนี่ยหนูดีก็เห็นข้อเสียเราก็เห็นคนหลากหลาย
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เนี่ยอันหนึงที่หนูดีเห็นคือคนอเมริกันเนี่ยมีหลายแบบมากๆแต่มันจะมี
ค่ะ
prototype อันหนึ่งที่มันล้าสมัยแล้วอะค่ะคือ prototype คนขาวที่ล่าอาณานิคม ทีนี้เนี่ย ก็ต้องบอกว่าเวลาเราเห็นสไตล์คนอเมริกันที่ออกมาคือ ถ้าใครไปอเมริกาอยู่เมืองเล็กไอ้ถ้าไปอยู่อย่างนี้ไปอยู่ฮาร์วาร์ดอยู่บอสตันอย่างเงี้ย
อืม
ก็เราก็จะเจอคนที่แบบเขาให้เกียรติคนเอเชียเขา
ค่ะ
เป็นคนมีการศึกษาเขาหรือว่าเขา
อืม
caring หรือว่าเขาเป็นหัวทันสมัยแต่ถ้าไปอยู่เมืองต่างจังหวัดตอนดีไปแรกๆดีอยู่เพนซิลเวเนียอย่างเงี้ยค่ะเป็นเมืองเล็กๆนะคะเป็นเมืองชื่อลาพลูมเล็กๆเลยก็ต่างจังหวัดมากๆก็มีคนมาถามแบบเออแบบคนไทยเรียนจบเราได้เงินเดือนเท่าไหร่เดือนละ10
อืม
เหรียญ300กว่าบาทเดือนละ10เหรียญ300กว่าบาทเธออะไรเธอเอาอะไรมาก่อนคือมันมีคนที่ล้าสมัยแล้วไม่ออกนอกประเทศเขาขนาดนั้น
ใช
เพราะฉะนั้นเนี่ย่ สไตล์ของการออกวางแผนประเทศอย่างสมมติว่าถ้าคุณทรัมป์เนี่ยเขาเป็นคนที่ออกแนวแบบเป็น team player เดี๋ยวจับมือจีนจับมืออินเดียเรามาโตไปด้วยกันเรามา collaborate กันมันก็จะออกมาอีกมุมหนึ่งแต่ถ้าออกแนวแบบ
อืม
ฉันจะต้อง colonize เธอเธอต้องอยู่ใต้ฉันฉันจะต้องเป็นเจ้าของเธออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะออกมาในลักษณะถ้าเธอไม่ยอมอยู่ใต้อำนาจฉันฉันจะตัดทุกอย่างจากเธอฉันจะไม่ให้ฉันจะเกลียดฉันจะโป้งอะไรประมาณเนี้ย
อืม
มันเราสามารถเห็นจากจุดเล็กๆที่เขาเติบโตมาแล้วมันขยายพอยิ่งมีคือคนยิ่งมีเงินยิ่งมีอำนาจมันไม่ได้ทำให้เขาเปลี่ยนแต่มันทำให้เขาขยายในสิ่งที่เขาถูกเลี้ยงดูมาแต่เด็กอันนี้ในมุมหนูดีนะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็ไม่รู้ผิดรู้ถูกนะแต่ว่าด้วยความอยู่อเมริกามานานมันจะเห็น prototype คนหลายๆอย่างอืม
จริง คือทางอย่างที่คุณหนูดีพูดเมื่อกี้ถูกต้องเลย คือถ้าเผื่อเป็นคนอเมริกันแบบอ่ะสมมติย้อนกลับไปเมื่อประมาณ20 ปีที่แล้วที่บอมไปเรียนนะเนาะมันเป็นเมืองเล็กมากๆอ่ะคนทางฝั่งนั้นอ่ะเขาแทบจะไม่รู้จัก ที่อื่นที่นอกเหนือจากสิ่งที่เขาอยู่เลยอ่ะเขารู้สึกคือเขาบอกว่าประเทศเขาว่ามันมีสี่หรือแบบเขาเรียกว่าอะไรนะสี่เขาเรียกว่า
ใช่
เหมือนแบบมีทุกอย่างที่ เขาไม่จำเป็นต้องออกนอกประเทศก็ได้เขาเลยไม่เห็นความสำคัญของการออกไปนอกประเทศไงอยากไปทะเลเหรอเขาก็มีอยากไปภูเขาเหรอก็มีหิมะก็มีอะไรอย่างเงี้ย
ถูก อ่า ทะเลทรายก็มี
เชื่อ ถูกและอะไรรู้ป่ะคือบอมอ่ะ ไปเรียนใช่ไหมเราก็จะใส่เสื้อที่เราซื้อมาจากสยามสมัยนั้นที่มันจะมีแบบโค้ดคำต่างๆนานาเก๋ไก๋เราก็แบบเราไม่ชอบเสื้อผ้าที่นู่นอยู่แล้วอะอันนี้คือแบบภายนอกเลยนะ
อ่า อืม อืม
เราก็เลยซื้อไปเขาเลยบอกว่าอู้ทำไมประเทศไทยมีสองสวยๆใส่ทำไมมี <laughs> แล้วทำไมประเทศฉันถึงจะไม่มีของสวยๆใส่ฮัลโหล
อืมนั่นแหละมันเป็นความคิดที่ยังมีคนส่วนมากที่คิดว่าประเทศของเขาคือดีที่สุดในโลก คนอื่นๆก็ต้องมาตามสิทำไมฉันต้องไปเรียนภาษาที่สองที่สามมาเที่ยวไทยก็จะแบบแล้วทำไมไทยไม่พูดภาษาอังกฤษไปเที่ยวญี่ปุ่นทำไมญี่ปุ่นไม่พูดภาษาอังกฤษมันจะมีคนที่มี
อืม
mindset แบบนี้ความคิดแบบนี้ว่าเธอต้อง พูดให้ได้สิทั้งๆที่เอ้าคุณออกมาอยู่ประเทศคนอื่นคุณไม่คิดแม้แต่จะปรับตัวไม่คิดแม้แต่จะเคารพวัฒนธรรมสิ่งแวดล้อมโดยรอบซึ่งมันก็น่าอนาจใจแต่ทีเนี้ยจะให้คุณหนูดีพูดวิเคราะห์สักหน่อยว่าในฐานะที่เราก็เป็นศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยดังเนี่ยนะคะแล้วในเมื่อถ้าเกิดมันเป็นไปอย่างที่รัฐบาลเขาต้องการก็คือ ต้องไปส่องโซเชียลมีเดีย สมมุตินะคุณหนูดีจะสมัครใช่ไหม ต้องไปขุดในอดีตอ้าวคุณหนูดีเป็นผู้นำเทรนด์พนงรจตกม อย่างเงี้ยเราไม่อนุมัติวีซ่าแล้วก็ ความคิดต่างๆหลายๆคนก็มองเฮ้ยมันนี้มันละเมิดสิทธิส่วนบุคคลหรือเปล่าที่เขาจะคิดหรือจะแสดงออกทางโลกโซเชียลแต่คุณก็เอาประเด็นเนี้ยมาเป็นเหมือนเชื้อว่าไม่ได้ไม่อนุมัติเพราะเธอเคยโพสต์ แขวนคนนั้นว่าคนนี้
คือเนี้ยต้องบอกนิดนึงหนูดีอะเข้าใจทั้งสองฝ่ายนะคือเราหนูดีอะอยู่ในอเมริกาในปีที่เกิด9/11
อืม
เนาะอันนั้นคือวันเปิดเทอมหนูดีเลยนะคือแบบ
ค่ะ ค่ะ
เป็นวันที่ต้องไปรายงานตัวมอบตัวคือหนูเรียน drop เทอมนั้นไปเลยอะ
อืม
คือหนูดี drop กลับมาอยู่เมืองไทยเลยอะ
ค่ะ
เพราะว่าแบบเราไม่รู้ไงว่ามันจะเป็นยังไงก็แม่ไปส่งก็คุยกับแม่บอกหนูอยู่ไม่ได้อะมหาลัยทั้งมหาลัยคือ shutdown หมดเลยอะ
อืม
เพราะเขาไม่รู้เพราะมหาลัยเราอยู่ใกล้กับเพนทากอนด้วยเ
อืม
ค่ะ
ขาก็กลัวกันไปหมดอะไรประมาณเนี้ย
อืม
ค่ะ
ก็ตอนนั้นอยู่ทางฝั่งแมริแลนด์เนาะก็ไม่รู้เอ๊ะมันจะมีเครื่องบินลำไหนมาลงอีกไหมอะไรประมาณนี้
ค่ะ
คือต้องบอกนิดนึงอันเนี้ยมันคือ <laughs> social media hygiene นะคะ คือการรักษาความสะอาดในโลกโซเชียลของคุณเองหนูได้คิดว่าเนี้ยพ่อแม่ต้องสอนลูก
ค่ะ อืม
จะโกรธจะด่าใครจะอะไรยังไงด่าเข้าฝาบ้านไป
อืม
ด่าใส่ AI ให้มันแปลงเป็นคำพูดเพราะๆให้จะอะไรก็ได้
ค่ะ
แต่โซเชียลมีเดียไม่ได้ ด่าแฟนด่านายด่าถ้าคุณยังหวังพึ่งคนอื่นถ้าคุณไม่หวังพึ่งเช่นหนูดิจะมีเพื่อนที่แบบ
อืม ค่ะ
เรามีเพื่อนแบบนั้นจริงๆนะที่เขาแบบว่า
อืม
เขารวยจนเขาด่าใครก็ได้เพราะเขาไม่พึ่งใคร
ค่ะ
เขาไม่ไปสมัครงานที่ไหนเขาไม่ของานใครแล้วเป็นคนปากแจ๋วมาก
อืม ค่ะ ค่ะ
เราก็เข้าใจนั่นคือบริบทชีวิตเขา
อืม
แล้วแต่ต่อให้เป็นเราเราไม่สมัครงานที่ไหนเราก็ไม่ได้อยากปากแจ๋วขนาดนั้นแต่
ค่ะ
อืม
ก็จะมีคนที่ไม่ได้
อืม
วันหนึ่งต้องสมัครงานวันหนึ่งต้องสมัครเรียนวันหนึ่งต้องขอความช่วยเหลือจากคนอื่น
ค่ะ
เราก็ต้องเก็บปีกเก็บหางอันนี้มันคือเพื่อตัวเราเองไม่ใช่เพื่อใครเพราะฉะนั้นดิคิดว่าอันเนี้ยอย่างถ้าอเมริกาเขาบอกว่าโอเคจะขอวีซ่าแล้วแม้กระทั่งขอวีซ่าไปเข้าประเทศเขาเขาจะ
ค่ะ
groom แบบว่า comb through social media ของคุณ
ค่ะ
คุณก็จำเป็นที่จะต้องไม่เอาอะไรที่มันจะย้อนกลับมาทำร้ายคุณได้ออกไปในโซเชียลมีเดียของคุณ
อืม
อืม
แล้วถ้าวันหนึ่งเขาจะถึงขั้นว่าทุกบัญชีอวตารของคุณทุก IP address ของคุณเขาจะตาม ไปเพราะว่ามันมี AI แล้วไงมันอาจจะตามง่ายขึ้นกว่าสมัยก่อน
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็เก็บทุกอย่างไว้เหมือนสมัยก่อนที่เราไม่มีโซเชียลมีเดียค่ะคนอยู่มาเป็นร้อยปีเวลาโกรธเวลาเกลียดใครเขาทำยังไงเราอาจจะต้องทำแบบนั้นก็คือเก็บไว้คุยกับคนใกล้ตัวหรือไม่งั้นไม่ให้ใครรู้เลยถ้าไม่มีคนใกล้ตัวที่ไว้ใจได้แต่ตัวหนูดีมองว่าอเมริกาแล้วทรัมป์ก็ยังไงก็น่าจะอยู่อีกยาวไม่น่าจะถูก
อืม
impeach ง่ายๆแล้วคนใหม่มาเราก็ไม่รู้ว่าเป็นการสืบทอดในลักษณะนี้หรือเปล่า
ค่ะ อืม
หรืออะไรยังไงแต่ว่าอเมริกาเนี่ยเป็นประเทศที่ถ้าเราอยู่แล้วเราพยายามทำความเข้าใจ pattern ของประเทศมันเข้าใจไม่ยาก
ค่ะ
อืม
มันเข้าใจไม่ยากเลยแต่ถ้าถามว่าทำอะไรเหมาะสมดีงามไหมตัวหนูดีเองมองหลายๆอย่างอเมริกาควรจะอย่างเราไปจีนอันหนึงที่ดีเห็นความแตกต่างของประเทศพ่อตัวเองกับจีนนะ
ค่ะ
อเมริกาเป็นประเทศที่ลงทุนในสงคราม
อืม
จีนเป็นประเทศที่ลงทุนใน infrastructure ของตัวเองหรือโครงสร้างประเทศ
ค่ะ
มันสะท้อนเลยค่ะมันสะท้อนมากๆอยู่อเมริกาถ้าเกิดว่าหนูดีอยากไปนอนในโรงแรมต่างเมืองแล้วจะหาออกไปหาอะไรกินแบบว่าเซเว่นตอนตี
ค่ะ
2ดีไม่ออกนะ
อืม
หนูดีออกไปเนี่ยอาจจะแบบว่าเจออีกทีคือเป็นศพแล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอเมริกาเป็นในมุมเราเป็นประเทศที่กลางคืนไม่ปลอดภัย
อืม
เลย
อืม
แล้วก็สำหรับผู้หญิงไม่ปลอดภัยหนูดีอยู่อเมริกาดิฉันยังงงดิฉันอยู่มาเป็น10
ค่ะ
ปีได้ไงไม่โดนข่มขืนฆ่าไปแต่ละที่ในวัยเด็กเราไปไม่ได้รู้สึกปลอดภัยขนาดนั้นแต่ด้วยความเด็กเราไม่เข้าใจ
ค่ะ อืม
แต่อย่างจีนหนูดีรู้สึกหนูดีปลอดภัยเพราะว่าเป็นประเทศที่ดุนะครับกล้องวงจรปิดนู่นนี่นั่นตำรวจ
อืม
อืม
ก็เลยมองว่าเอออเมริกาแต่เราถูกสอนมานะตอนเด็กนะต้องพูดว่า America is the greatest country in the world อเมริกาเป็นประเทศที่ดีที่สุดในโลกนี่คือประโยคที่เด็กถูกสอนมายุคนั้นจริงๆ
โอ้โฮ ค่ะ โอ้โฮ
เราฝังหัวมันอย่างนั้นเลยค่ะ
แหม่
เนาะก็ประมาณนั้นเขาก็จะ act แบบนี้ก็ถ้าเด็กไทยไม่ได้ไปฮาร์วาร์ดดีจะเสียดายมากเพราะว่าฮาร์วาร์ดเป็นจุดที่เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตหนูดีมากๆทำให้ดีมีชีวิตทุกวันนี้ก็ถ้าใครที่เก่งพอจะไปได้เราต้องสูญเสียโอกาสเพราะรัฐบาลอเมริกันเขาตัดสิทธิ์คุณ
อืม
หนูดีก็เสียดายและเสียใจมากๆแต่ว่ามันก็เกินอำนาจเราที่จะไปบอกทรัมป์ให้แบบว่าอย่าทำแบบนี้
น่ะมันก็เลยเป็นเรื่องที่ผู้ปกครองอาจจะต้องพิจารณาว่าเออเบนเข็มอาจจะไป
เนาะ
อืม
ประเทศอื่นแล้วกันวันนี้ก็ขอบคุณ
อังกฤษเนี่ย
มากๆเลยนะคะสำหรับความเห็น